ครับสวัสดีครับผมร้านสุนามินะครับคันนี้เป็น PCX นะครับ PCX ตัวใหม่เลยนะครับคันนี้รถป้ายแดงเลยนะครับมาทำนะฮะตัวพ่วง นะตัวพ่วงตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่หน้าสั้นนะครับสามารถใส่เบาะ เล็กได้นะครับจะยาวขึ้นมานิดนึงกว้างขึ้นมานิดนึงนะครับสามารถใส่กับรุ่นเล็กได้นะครับสกูปปี้ก็ใส่ได้นะครับ เวปป้าก็ใส่ได้นะฮะ PCX นะฮะ เป็นรุ่นกลางๆนี่ใส่จะเหมาะกับรถรุ่นนี้กับตัวพ่วงรุ่นนี้นะฮะ อ่าคันนี้ก็จะมีหลังคานะครับลูกค้าสั่งเพิ่มเติมนะฮะก็มีสปอตไลท์นะฮะ สปอตไลท์ก็คือตัวนี้นะครับ สองดวงนะครับสปอตไลท์ตัวนี้ก็สวยงามนะฮะเวลาเปิด จะมีไฟหรี่นะฮะ ลองเปิดให้ดูหน่อย อ่าไฟหรี่จะเป็นสีฟ้าวงกลมนีออนนะครับรอบๆนะ อ่าเปิดไฟแสงสว่างได้อ่ะโอเคนะครับเป็นสองแบบนะครับ แล้วก็ แล้วก็จะมี ยู เอส บี นะฮะตัวนี้สวิตช์ นะครับจุดนี้ที่เราใส่ให้ลูกค้านะครับอันนี้คือเพิ่มเติมนะครับขึ้นมา นอกจาก ตัวพ่วงตัวสำคัญเราก็ใส่ทุกทุกอย่างนะครับนอกจากสองอย่างนี้คือลูกค้าสั่งมาเพิ่มนะฮะจะเป็นออปชั่นนะฮะเพิ่มขึ้นมาราคาก็จะเพิ่มขึ้นนะปกติเราจะขายอยู่เริ่มต้นอยู่ที่เจ็ด สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับตัวพ่วงรุ่นนี้นะฮะ ก็ไม่แพงมากนะครับเพราะว่าตัวเขาใหญ่ขึ้นถ้าเป็นของสกูปปี้จะเล็กกว่านี้หน่อยนึงที่ผมถ่ายไว้นะครับคันสีดำราคา สี่หมื่นห้าพัน นะครับ สี่หมื่นห้าพัน นี่ก็คือจะเป็น standard ไม่มีหลังคานะครับไม่มีสปอตไลท์ด้านหน้านะฮะ อย่างคันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มีหลังคาเพิ่มขึ้นมานะครับสปอตไลท์เพิ่มขึ้นมาราคาก็เพิ่มขึ้นนะฮะราคาเดิมๆ standard ก็ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ ตัวสำคัญเราใส่ทุกอย่างนะครับอย่างไฟครบหมดเลยนะฮะลองเปิดสวิตช์กุญแจ เปิดสวิตช์กุญแจเนี่ยไฟหรี่ออกเลยนะครับชัดเจนนะครับตัวนี้ ดวงใหญ่ด้วยนะครับอ่ะไฟเลี้ยว เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะครับไฟเลี้ยวตัวพ่วงก็จะออกให้ด้วยนะครับ ไฟท้ายก็จะออกให้ด้วยนะครับไฟเบรก นะครับเวลาเราเบรกไฟเบรกออกด้วยนะครับไม่อันตรายนะครับทางร้านทำกันมาให้อย่างดีนะครับ มีการสะบัดนะครับ ขับง่ายนะครับโครงสร้าง อย่างใหญ่นะครับเหล็กสามมิลนะครับพ่นสี powder coat นะครับเป็นเหล็กกลมนะครับอย่างดีนะครับ จุดถอดสามจุดถอดง่ายนะครับ ทางร้านจะแถมขาตั้งพ่วงกุญแจถอดพ่วงให้ด้วยนะครับลูกค้า สามารถถอดเองได้นะครับ แล้วก็ เอาไป ต่อทะเบียนได้ง่ายขึ้นนะครับ service ได้ง่ายขึ้นนะ อ่ะหลังคาถอดออกได้เลย นะหลังคาก็เป็นลักษณะนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับพับได้ถอดได้นะครับ จะเป็นผ้าใบนะครับเราสร้างขึ้นมานะเพื่อที่จะให้สะดวกสบาย ไม่ร้อนนะครับกันแดดได้นะครับกันฝนไม่ได้นะครับ อาจจะได้นิดหน่อยนะครับ พอฝนตกก็ต้องหยุดนะครับรถพวกนี้ ฝนตกแรงๆอันตรายนะฮะ โอเค พับไปด้านหลังนะครับ อ่า จะเก็บก็เก็บง่ายๆนะครับ ของเราจะมี ตัวห่อให้อย่างดีเลยนะฮะ สีนี้เป็นสี สีเทานะครับ อย่างสวยงามรุ่นใหม่นะครับ เราก็ทำเป็นสีเทาตัดดำให้กับลูกค้าอย่างสวยงามนะครับ PCX Forza ทำได้หมดนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใส่กับ Forza ได้นะครับ ราคาก็ไม่สูงมากนะฮะ ลูกค้าก็สามารถใส่กับ Forza ได้ Forza ก็จะมีตัวใหญ่ขึ้นกว่านี้นะครับ ที่เราสร้างขึ้นมาจริงๆนะครับ ต้องใส่ระบบเบรกใส่หลายๆอย่างนะครับ Forza ก็ราคาจะสูงขึ้น ห้าหกหมื่นนะครับ จะมีระบบเบรกตัวก็ใหญ่ขึ้นกว่านี้ ถ้าจะเอารุ่นนี้ไปใส่ได้ไหมก็ได้นะครับ เราก็เคยใส่ นะครับ มันก็จะเบานะครับ ขับง่ายด้วยนะครับ ไปง่ายนะฮะ แต่ว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้สวยงามเหมือนกันนะฮะสำหรับคนชอบ แบบเล็กๆหน่อยนะฮะ ตัวนี้ก็ นั่งแบบสบาย พูดถึงเล็กมันก็ไม่เล็กนะฮะ ไซส์ฝรั่งนั่งได้นะครับ ไซส์นี้ นะความกว้างของเขาด้านในเนี่ยห้าสิบสามนะครับ ความกว้างนะครับ สามารถเอาก้นเรานี่ลงได้แบบสบายๆเลยนะ ลงเลยขาก็เหยียดได้ยาวๆ เพราะว่าเราสามารถใส่เบาะเด็กได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะนี่อย่างคันนี้ลูกค้าก็สั่งเพิ่มเติมเบาะเด็กนะครับ เบาะเด็กตัวนี้ก็สามารถที่จะยกออกได้นะครับ เป็นม้านั่งนะครับ ให้น้องนั่งหน้า ให้พี่นั่งหลังหรือว่าให้แม่นั่งหลังได้เลยนะฮะ อยู่ในระหว่างขาของเราด้วยนะครับ ไม่อันตรายนะฮะ โอเค ไหนลองหมุนๆนี่หมุนรอบๆไปเลย อืม สวยงามมากเลย สี สีเป็นสีเทาแลมโบนะฮะ อย่างสวยเลย เป็นรถใหม่นะครับ อันนี้เป็นรถใหม่ กับ ซี ที นะครับ ที่ผม ถ่ายเมื่อกี้นะครับ ถ่ายต่อเนื่องกันเลย ก็เป็นรถใหม่นะครับ อย่างสวยงามเลยนะ โอเค สวยสวยสวยครับผม ถ้าลูกค้าสนใจยังไงก็ลองคุยกันนะครับ ผมร้านสุนามินะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า เจ็ด หก ช่างตั้ม สวัสดีครับ